เอาเลยครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมขอต้อนรับลูกค้าทุกคนเลยนะครับเข้าสู่ช่องของเซลล์กรรถเก๋งมือ 2 ผ่อนสบายๆคัดเกรด A บวกๆกันอีกแล้วนะครับและวันนี้ผมก็อยู่กับรถรุ่นยอดนิยมนะครับสำหรับค่ายโตโยต้าอย่าง โตโยต้า วีออส นะครับ 1.5e โฉมปี 2018 นะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นนะครับยอดนิยมเลยนะครับยอดขายก็เป็นอันดับต้นๆของบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น โตโยต้า วีออส นะครับผมสีขาวนะครับตัวนี้เป็นตัว E รองท็อปนะครับผม ราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ 425,000 บาทนะครับสำหรับตัวโฉมปี 2018 คันนี้เลขไมล์เพียงแค่แสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับผมดาว 0% ผ่อนตกเฉลี่ยอยู่เพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับออกทุกอาชีพนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปที่ลูกค้าก็เล่นกันเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งสีขาวตอนนี้เราเหลืออีกแค่2คัน3คันเท่านั้นเองตอนนี้จะมีสีบรอนซ์เงินกับสีดำเยอะสำหรับตัว Vios นะครับสีขาวก็มีคันหน้าผมตัวนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เหลือก็จะเป็นนี่อันนี้ก็เป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับอันนี้เป็นอันติดไปแล้วนะครับ สีขาวใครกำลังหาอยู่นะครับก็ คันนี้เลยแนะนำนะครับสำหรับตัว Vios 1.5e โฉมปี 18 ตัวนี้เป็นโฉมMinor Change ใน MY17 แล้วนะครับผมใครได้ไปก็บอกว่าคุ้มเลยเครื่องเดิมเกียร์เดิมบอดี้เดิม 100% นะครับตัวนี้ clean ๆเลยครับออปชั่นด้านหน้านี่ก็มาในแบบนี้เลยกระจังหน้าหล่อๆนะครับผมดูเรียบๆนะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบยิ้มๆเลยแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ลักษณะของกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโทนสีดำแบบเป็นดำเป็น piano black ดำเงานะฮะโลโก้เป็นโครเมียมส่วนด้านล่างนี่ก็โล่งๆแบบนี้เลยนะครับเป็นกระจังหน้าก็จะใหญ่หน่อยนะครับผมได้เรื่องของความดุดันความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะฮะส่วนตัวไฟหน้านะครับรุ่นนี้รองท็อปยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะฮะยังเป็นหลอด multi อยู่นะครับแต่ว่ารุ่นนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับผมส่วนด้านข้างครับนิดนึงฮะตัวนี้ล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะฮะตัวนี้เป็นแม็กโทนสีคล้ายๆออกเป็นสีเทาดำนะเป็นโทนสีเทาๆหน่อยนะครับตัวนี้เป็นด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับตัวนี้แม็กขอบ15นะครับผมก็คือเป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับน็อต4รูนะครับตัวนี้ก็บางคนไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนแม็กนะน็อต4รูเลยหาแม็กใส่ง่ายนะฮะ มาขึ้นดูด้านข้างนิดนึงครับตัวนี้ก็กระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวเลยนะครับนี่เบ้ารองมือจงมือจับก็เป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับคันนี้มีติดฟิล์มให้เราด้วยนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มประหลอด 60% นะครับผมกันร้อนอย่างดีเลยนะครับฟิล์มประหลอดได้เรื่องของ ความเป็นส่วนตัวนะมองข้างในไม่เห็นเลยมืดตึ๊ดๆเลยนะฮะมืดตึ๊ดๆเลยดีกว่านะฮะแล้วก็แต่ว่าข้างในมองข้างนอกสว่างปกตินะเพราะฟิล์มประหลอดมันจะสะท้อนแสงออกมานะครับนี่ให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับแล้วลูกค้าหลายท่านนะก็สงสัยเอ๊ะทำไมวีออสปกติมันจะเป็นดิสสี่ล้อไม่ใช่เหรอ ไม่ผิดครับดิสสี่ล้อเฉพาะรุ่นท็อปนะแต่ว่ารุ่นรองลงมาจะเป็นดิสหน้านะครับด้านหลังจะเป็นดรัมหมดเลยนะครับเฉพาะรุ่นเกรด S เท่านั้นนะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะอันนี้มันเป็นตัว E นะครับผมนะยังเป็นตัว หน้าดิสหลังดำอยู่นะครับผมนี่ส่วนด้านท้ายก็แบบนี้เลยโล่งๆให้ดูกว้างๆหน่อยดีกว่า นี่นะครับลักษณะประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวด้านท้ายนะครับไม่มีอะไรมากเนี่ยไฟเลี้ยวก็เป็นตัวในโคมแยกออกมานะครับแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวไฟกลางคืนก็เป็นไฟ LED ปกตินะครับแต่ว่าตัวหลอดพวกไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยมันยังเป็นหลอด multi reflector อยู่นะครับแล้วก็คิ้วตัวไฟมันเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ย clean แบบนี้เลยนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายแล้วไหนก็ดูพื้นที่ใช้สอยกันหน่อยดีกว่าตัว Vios เนี่ยผมจะให้ดูนะVios เนี่ยมันจะเปิดฝาท้ายที่ตัวฝาท้ายตรงนี้ไม่ได้นะครับมันต้องมาเปิดในตัวถังนะฮะนี่ต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ นี่เลยมันจะมีช่องเปิดตรงนี้นะครับก็กดดึงปุ๊บเลยนะครับได้เลยนะฮะผมจะพามาดูเลยทีเดียวนะครับ นี่เปิดขึ้นมาก็นี่ครับ กว้างขวางเลยแบบนี้นะครับนี่ผมเพิ่มแสงให้ นี่มีช่องเผื่อมาให้ซ้ายขวานะครับบุเพิ่มมาอีกนะครับอันนี้เดี๋ยวเขามีถาดท้ายให้นะพอดีเนี่ยเราเพิ่งมาแล้วก็มันเก่านะครับเราต้องเปลี่ยนอันใหม่ให้ลูกค้าไม่มีบวกราคาเพิ่มนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเปลี่ยนให้ฟรีนะฮะอะไรที่มันไม่พร้อมใช้งานเราไม่ให้ลูกค้าออกรถไปใช้แน่นอนนะครับเราดูแลให้ครับเนี่ยก็ได้พื้นที่เก๋งนะครับเก็บของได้เยอะอีกนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่เคยมีการถอดเปลี่ยนนะฮะคันนี้การตีไม่ชนท้ายแน่นอนนะครับข้างหน้าชนไหมเดี๋ยวพาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ด้านโครงด้านข้างให้ดูรูน็อตนะครับไม่มีฮะไม่มีรอยถอดรอยไขไม่มีนะครับน็อตเดิมๆนะครับผมรถไม่มีโดนข้างโดนท้ายไม่มีแล้วเดี๋ยวไปดูหน้ากันต่อว่ามีเปล่านะฮะ นี่ครับภายในแบบนี้เลยนะครับรุ่นตัว E เนี่ยต่อให้เป็นรุ่น E ตัวนี้ยังไม่มีหน้าจอมาให้นะยังเป็นวิทยุอยู่แอร์ก็เป็นแอร์ปกตินะครับส่วนตัวเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแล้วตัวนี้เป็นเกียร์ CVT ด้วยนะครับผมเป็นเกียร์ CVT ปรับเป็นเกียร์ manual ได้ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT 7 speed นะครับขับแรงสะใจแน่นอนนะครับแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับเก็บไฟฟ้าครับอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจไขปกตินะครับแต่ว่าเป็นกุญแจรีโมทนะ เป็นกุญแจรีโมทนะครับผม ส่วนตัวเบาะนะครับรุ่นนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะผ้าอยู่แบบนี้นะครับบางคนก็ไปหุ้มหนังบางคนก็ไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับแต่บางคนไม่ซีเรียสก็ใช้เบาะผ้าก็ได้นะครับผมก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับมีลักษณะก็ประมาณนี้ทีนี้ส่วนต่อไปด้านหน้ากันบ้างครับว่าเป็นยังไงครับรวมทั้งเครื่องยนต์ด้วยผมพามาดูกันต่อเลยครับผม ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะฮะรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เป็น Duo VVTi แล้วด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้รองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง E85 เลยด้วยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเครื่องยนต์มันจะเป็น VVTi ปกตินะครับตัวนั้นมันยังเติม E85 ไม่ได้นะยังได้แค่ E20 นะครับตัวนี้ได้ E85 แล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ CVT 7 Speed นะครับผมนี่แรงสะใจเลยนะครับตัวนี้ก็เครื่องยนต์ก็ปรับจูนใหม่ได้เรื่องของกำลังนะครับก็แรงกว่าเดิมนะครับ108 แรงม้า นะครับผมตัวนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนขึ้นเขาลงเขานั่ง4คน5คนไม่มีอื่นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับเครื่องยนต์ครับเน้นเดิมๆนะครับไม่มีรอยงัดแงะถอดแกะหรือว่าคราบซึมรั่วซึมแรงต่างของคราบน้ำมันนะครับที่มันบ่งบอกถึงว่าไม่พร้อมใช้งานเนี่ยนะครับไม่มีเลยนะครับคันนี้บอดี้เดิมๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับอ่ะเราดูบอดี้ด้านหลังกับด้านข้างมาแล้วนะทีนี้มาดูด้านหน้ากันบ้างครับนี่ครับพยายามแพนกล้องดูช้าๆนะครับนี่ครับน็อตไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบหมดนะครับดูคานต่างๆนะครับครบถ้วนครับผมนี่ถ้าอย่างนี้ไม่เดิมก็ไม่รู้จะหาคันไหนมาเดิมแล้วนะฮะเนี่ยครับสภาพนี่ออกจากศูนย์มายังไงทุกวันนี้ยังอยู่อย่างนั้นครับไม่เคยมีใครไปยุ่งกับมันนะฮะนะครับรอยองรอยอาร์คนะครับบอดี้โครงสร้างต่างๆนะครับผมคงเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่แบตเตอรี่ลูกนิดเดียวครับผมเวลาแบตเจ๊งแต่ละรอบหนึ่งนะฮะก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อลูกใหญ่แพงๆมาใส่เลยนะครับลูกกระติดเดียวก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะสำหรับ Vios นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นแนะนำที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับเผื่อว่าใครกำลังหารถเก๋งผ่อนสบายๆยิ่งตัวนี้ปีใหม่ด้วยปี 18 นะครับไมล์ก็ไม่เยอะเพียงแค่แสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ 0838246569 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยคิดที่เรทดาวน์ 0% นะครับผ่อน7ปีเนี่ยหรือว่า 84 งวดเนี่ยนะครับตกเพียงแค่งวดละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองไม่เกิน 8,500 ผมให้เกินๆเลยนะครับผมนี่ตีเผื่อๆเลยดาวน์ 0% นะครับ ซื้อรถกับผมนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเตรียมเงินไว้ผ่อนอย่างเดียวนะครับผมที่สำคัญออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมเครดิตไม่ดีไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าเครดิตที่ว่ารู้ตัวว่าเครดิตตัวเองไม่ดีหรือว่ามีแบ็คลิสต์หรือว่ามีล่าช้าอะไรเงี้ยอันนี้เป็นกรณีพิเศษนะโทรมาคุยกันก่อนนะครับค่อยหาทางออกกันนะครับแต่ว่าลูกค้าที่ไม่เคยมีเครดิตมาก่อนเลยก็ฟรีดาวน์ได้หรือว่าลูกค้าที่มีเครดิตดีไม่ต้องพูดถึงครับฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วนะครับผมก็สนใจก็โทรมาคุยกันได้นะครับทุกวันทุกเวลานะครับไม่เว้นวันหยุดราชการหรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครหรือว่าเขตปริมณฑลเนี่ยสะดวกเข้ามาดูรถสแกนรถด้วยตัวเองนะฮะก็ มาได้ทุกวันนะครับตอนนี้ผมจะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่แขวงเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมอาจจะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะฮะ ซอย68 แยก 1นะครับก็ พิมพ์ใน Google เลยนะครับว่าบริษัทเพชรยนต์จำกัด ง่ายๆเลยยังไงก็ขึ้นมาตามแมปได้เลยนะครับเปิดทุกวันนะครับเจอผมแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็หวังว่าครบถ้วนแล้วโอกาสหน้า เจอกันใหม่ในรถเก๋งที่ผ่อนสบายนะครับแล้วก็บอดี้เดิมๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมแบบนี้ผมไม่ได้มีแค่คันเดียวผมมีจอดนี่เป็นร้อยครับจะไล่รีวิวครบแล้วกันนะครับผมจะให้ครบทุกรุ่นให้ครบทุกรุ่นที่ลูกค้ากำลังสนใจหรือว่ารุ่นที่ลูกค้าโทรมาเซลล์กรรีวิวรุ่นนี้ให้หน่อยก็รีวิวไปเลยนะครับผมนะวันนี้ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนแล้วก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับให้กับช่องของรถเก๋งมือ2ผ่อนสบายนะครับของเซลล์กรนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ